ปืนใหญ่อาร์เซนอลกับโอกาสเข้าใกล้หงส์แดงลิเวอร์พูลมากที่สุดในรอบหลายเดือน พวกเขาจะคว้ามันได้หรือเปล่า เชลซีหลังแพ้ไบรตันสองนัดจากสองรายการ พวกเขาจะกลับมาคว้าชัยชนะได้หรือยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการเจอคนรักเก่าอย่างเดวิดมอยจะตกไปอยู่ที่อันดับที่สิบหกหรือไม่ และท็อตแนมฮอสเปอร์หลังกลับมาชนะแมนยูไนเต็ดได้ พวกเขาจะต่อยอดฟอร์มการเล่นได้หรือเปล่า คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์สี่คู่เน้นๆครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยที่คนเห็นด้านล่างนี้นะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามที่เห็นด้านล่างนี้เช่นกัน โอเคครับ วันนี้พรีเมียร์ลีกมีเยอะนะ ความเป็นจริงคู่บอร์นมัธก็น่าสนใจนะครับฟูลแลมก็น่าสนใจเนาะอ่ะประกอบไปด้วยเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอแมนยูไนเต็ดในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มมีอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอสเปอร์บอร์นมัธเปิดบ้านเจอวูลแฮมตันวอนเดอร์ ฟูลแลมเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอไบรตันแล้วก็แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเชลซีผมอย่างที่บอกนะครับขอเน้นไปแค่สี่คู่ Big Six นะครับขอเริ่มที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับสเปอร์เนี่ยชนะอันดับไม่ขยับนะ พวกเขาชนะพวกเขาก็ทำได้แค่มีแต้มเพิ่มขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยตามหลังไบรตันถึงเจ็ดแต้มเพราะฉะนั้นพวกเขาชนะเพียงเพื่อแค่ไม่ให้พาเลซหรือเอเวอร์ตันแซงตัวเองเท่านั้นเองนะครับทีนี้ถามว่าเราจะทำได้ไหมผมมองว่าอิปสวิชทาวน์ครับจริงๆอิปสวิชทาวน์หลังจากที่เลสเตอร์แพ้เมื่อคืนนี้พวกเขาจำเป็นต้องมีแต้มมากๆเลยนะถ้ามีแต้มพวกเขาก็มีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับอีกอย่างวันนี้วูลแฮมป์ตันวอนเดอร์ก็ต้องไปเยือนทีมแกร่งอย่างบอร์นมัธที่บ้านบอร์นมัธด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อิปสวิชทาวน์ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีแต้มครับคำถามคือแล้วคิดว่าจะมีแต้มได้ไหมผมมองว่า พอสเปอร์มันได้ผู้เล่นกลับมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวิคาริโอหรือว่าแบบตัวอื่นๆแบบเจมส์เมดิสันกลับมาความเฉียบขาดในเกมรุกจะมากขึ้นและเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอิปสวิชทาวน์จะเอาไม่อยู่สเปอร์น่าจะชนะได้นะครับทีนี้ต่อที่เชลซีครับเชลซีเนี่ยตอนนี้เสียอันดับ top four ไปแล้วนะครับตอนนี้มีแต้มเท่ากับบอร์นมัธอันดับที่ห้าแล้วก็ตามหลังซิตี้อันดับที่สี่อยู่หนึ่งคะแนนนะครับโดยนำนิวคาสเซิลอยู่สามแต้มนะนิวคาสเซิลแข่งพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยถ้าเชลซีชนะได้นะครับแล้วบอร์นมัธไม่ชนะพวกเขาก็จะแซงบอร์นมัธและก็จะแซงซิตี้แต่ถ้ากรณีเชลซีชนะไม่ได้พวกเขาก็จะยังแซงบอร์นมัธไม่ได้แค่บอร์นมัธมีแต้มอะครับเชลซีก็ต้องมีแต้มมากกว่าหนึ่งแต้มถึงจะแซงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นความกดดันค่อนข้างสูงนะเพราะอีกอย่างนะครับวิลล่าเองก็ต้องการแต้มนะเพราะวิลล่ามันก็ยังอยู่ในจุดที่ เอาง่ายๆครับในกรณีของวิลล่าเนี่ยถ้าวันนี้แพ้นะผมมองว่าการลุ้น top four ของวิลล่าเนี่ยจบเลยครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะตามไม่ทันแล้ว ในกรณีสมมุติว่าถ้าเชลซีชนะใช่ไหมครับเชลซีจะทิ้งวิลล่าไปถึงเจ็ดแต้มนะครับและทีมอื่นๆอีกนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังทิ้งวิลล่าอยู่แปดแต้มฉะนั้นวิลล่าจบเลยถ้าแพ้เชลซีวันนี้ฉะนั้นผมเชื่อว่าต่อให้เชลซีได้พักมามากกว่านะครับมีโอกาสสูงที่วันนี้เชลซีก็จะยังไม่ชนะเพราะเอาตรงๆนะ ผมเห็นฟอร์มเชลซีในช่วงหลังกับเห็นฟอร์มวิลล่าในเกมล่าสุดเนี่ยผมว่าเชลซีในวันนี้มีโอกาสสะดุดสูงมากซึ่งอาจถึงแพ้ก็ได้นะผมมองเชลซี เสมอหรือแพ้นะครับทีนี้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ถ้าแมนยูไนเต็ดแพ้เนี่ย แล้วเวสต์แฮมดังบุกไปชนะ อาร์เซนอลได้แมนยูไนเต็ดจะตกไปอยู่ที่อันดับที่สิบหกนะครับวันนี้แมนยูทำได้แค่เชียร์อาร์เซนอลแล้วก็ไปเชียร์บอร์นมัธให้ชนะวูลแฮมตันวันเดอร์เลอร์แล้วก็ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพื่อที่ว่าอย่างน้อยถ้าเราแพ้ เอเวอร์ตันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ตกไปถึงอันดับที่สิบหกเนาะของแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมเพิ่มเพิ่มเติมสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงด้วยนะครับก็คือโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์สามคมแม็กไกวเดลิกแล้วก็มัสโรวีเนาะซ้ายเป็นดอกูขวาเป็นดาโลนะครับกลางสองตัวคาเซมิโร่ยืนคู่กับบรูโน่เฟร์นันเดสหน้าต่ำสองตัวโจชัวเซอร์ซีกับกานาโชและหน้าเป้าเป็นลาสมุทฮอยลุน ช่วงนี้ ไอเบโต้มันฟอร์มดีอะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า ผมมองว่าวันนี้แมนยูมีโอกาสแพ้สูงนะครับแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะ วันนี้น่าจะพอมีแต้มได้บ้างมั้งนะครับมันจะเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะครับคือมันเหี้ยจนไม่รู้จะเหี้ยยังไงแล้วแหละเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้นะครับถ้าเอเวอร์ตันเปิดเกมรุกใส่แมนยูไนเต็ดบางทีแมนยูก็อาจจะมีทีเด็ดในการสวนกลับได้นะครับเว้นแต่เอเวอร์ตันจะเล่นในแบบตัวเองที่เน้นตั้งรับอันนั้นแมนยูจะเหนื่อยมันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของเอเวอร์ตันครับถ้าเอเวอร์ตันตั้งรับแมนยูมีแต้มถ้าเอเวอร์ตัน ถ้าเอเวอร์ตันเปิดเกมรุกแมนยูมีแต้มถ้าเอเวอร์ตันตั้งรับแมนยูอาจจะถึงขั้นแพ้เลยนะครับเพราะอาจจะโดนหมัดน็อกได้ทีนี้ไปที่คู่อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหอัตราต่อรองค่อนข้างเยอะนะแต่เวสต์แฮมช่วงหลังๆฤดูกาลนี้อะทั้งฤดูกาลเนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่ที่สิบหกนะครับเกมรับรั่วไหลมากเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่อาร์เซนอลเปิดมาอย่างนี้ก็น่าสนใจนะครับฤดูกาลนี้เวสต์แฮมเสียไปถึงสี่สิบเจ็ดประตูนะแล้วก็อาร์เซนอลเองตอนนี้ไม่สำคัญว่าจะชนะกี่ประตูนะครับไม่จำเป็นต้องไปสนใจแฮนดิแคปหรืออะไรตอนนี้อาร์เซนอลต้องชนะ เพื่ออะไรครับนี่คือโอกาสที่ผมบอกนะเข้าใกล้ลิเวอร์พูลมากที่สุดในรอบหลายเดือนเลยนะครับน่าจะ สองถึงสาม เดือนละอาร์เซนอลตามหลังลิเวอร์พูลเก้าแต้มมาตั้งแต่เดือนธันวาคมนะครับตั้งแต่ที่ก่อนลิเวอร์พูลไปเสมอกับนิวคาสเซิลและตัวเองไปเสมอฟูลแลมช่วงนั้นนะคืออาร์เซนอลตามเก้าแต้มแข่งมากกว่าอะเวลาที่นำตามหกแต้มก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัดเวลาที่ตามสี่แต้มก็แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับเป็นตอนนี้แหละที่จะสามารถแข่งเท่ากันและตามแค่ห้าแต้มเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลต้องจัดเต็มที่สุดเท่าที่มีครับมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดและต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะกดดันลิเวอร์พูลนะครับถ้าวันนี้อาร์เซนอลชนะก็จะตามลิเวอร์พูลเหลือแค่ห้าคะแนนนะครับก็การลุ้นแชมป์ยังเปิดกว้างนะเพราะยังเหลือสิบสองนัดนะครับห้าแต้มไม่ได้เยอะจนเกินไปก็หวังว่าอาร์เซนอลจะชนะเวสต์แฮมได้หวังว่าแมนยูจะมีแต้มหวังว่าเชลซีจะไม่แพ้และก็หวังว่าสเปอร์เอาจริงๆผมก็อยากให้สเปอร์สะดุดนะก็ดูกันว่าจะสมหวังหรือผิดหวังมากกว่ากันก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ